เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่สองมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีรายจ่ายมากแต่การจ่ายเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงานแบบเกินความคาดหมายแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณกังวลใจบ้างแต่อีกไม่นานก็จะดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์จืดจางไปบ้างแต่ก็ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนส่วนคนโสดมีเกณฑ์ครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้เรื่องรายได้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่จะเป็นห่วงเรื่องของค่าใช้จ่ายมากกว่าที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานจะมีเรื่องให้คุณเครียดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่สามารถขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของคุณได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ทำงานหนักจนไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันแต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาอะไรส่วนคนโสดยังคลองโสดเพราะมีเรื่องให้คุณคิดมากมายสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางเรื่องของการงานมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขมากมายแต่สุดท้ายก็จะแก้ได้ในที่สุด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักยังเหมือนวันวานที่ผ่านมาส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์คบหาดูใจกับใครอย่างจริงจังสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายอย่างหนักหน่วงแต่ไม่ถึงขั้นกับต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอนเรื่องของการงานคนรอบข้างจะอิจฉาตาร้อนเพราะช่วงนี้หน้าที่การงานของคุณรุ่งโรจน์แซงหน้าคนอื่นไปอย่างมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่นิสัยที่แตกต่างจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนคนโสดความรักดีๆของคุณรอคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินดีไม่มีปัญหาทำให้คุณลำบากใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณก็เจริญก้าวหน้าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปทั้งหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงนี้เข้าใจกันมากขึ้นหลังจากที่ผ่านเรื่องราวมามากมายด้วยกันส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนที่ดีแถมเป็นคนที่มีฐานะมั่นคงอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินแม้ว่าคุณจะพยายามเซฟเงินในกระเป๋าแค่ไหนก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายอยู่ดีเรื่องของการงานมีเรื่องให้คุณหนักใจอยู่ลึกๆต้องอดทนและรออีกสักพักสถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักสามวันดีสี่วันไข้ยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่ ส่วนคนโสดช่วงนี้มีเรื่องให้คิดมากมายจนไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรักเลย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ากระเป๋ามากจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานและตั้งใจมานานแสนนาน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ราบรื่นดีไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดกำลังจะได้พบรักอีกไม่นานเกินรอดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ